มันออกเป็นชุดนะครับ ออกมาชุดหนึ่งเนี่ยออกมาเป็น100โลนะครับ ประมาณ100โลของผมชุดหนึ่งอาจจะใช้เวลาเก็บประมาณจัก4 มื้อนะครับออกชุดหนึ่งประมาณ100โลครับพี่น้องก็คูณเอาเด้อ
ได้หลายได้หน่อยแม่นบ่ครับ
<laughs> ครับ
100 โลต่อจักมือครับ
100โลนี่ก็คือรอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่งจักมือครับ
รอบหนึ่งก็สิประมาณจัก10 มื้อครับ
10 มือ
10 มื้อ 10 มื้อมันก็สิออกแล้วมันก็สิพักประมาณ10 มื้อแล้วก็สิออกอีกครับผม
ปาดรายได้บ่ธรรมดาตัว
สวัสดีครับผม นพณัฐ สมศิลาครับชื่อเล่นชื่อนพครับผมตอนนี้อยู่บ้านหัวโทนครับตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับเห็ดนางฟ้าเนี่ยครับ เมนูที่เอาไปเฮ็ดนะครับได้หลากหลายครับบ่ว่าสิเป็นต้มข่าไก่นะครับหรือว่าให้เป็นผู้เฒ่านี่ก็สิเป็นหนึ่งจ้ำแจ่วเนาะหนึ่งจูแก้วหวานๆนะครับหรือว่าสิเอาให้เป็นผู้สาวนี่ก็สิอยากเอาไปย่ำนะครับย่ำใส่ปลาหมึกใส่ทะเลนะครับแล้วก็มีเมนูพิเศษนะครับที่ว่าอยากแนะนำก็คือว่าเห็ดนางฟ้าทอดกรอบนะครับเวลาที่เราเอาไปฉีกแล้วก็เอาไปทอดนะครับมันสิกรอบหอมอร่อยครับผม <laughs> ตะกี้ก็ว่าแฟนเป็นคนมักกินเห็ดนะครับก็เลยว่าเพิ่นอยากลองปลูกลองเมืองครับ
เฮ็ดมาดนปานใดแล้วครับ
เฮ็ดมาแล้วกับประมาณ5 ปีครับผม
ลงทุนเทื่อแรกหลายปานใดครับ
ตอนแรกลงทุนบ่เยอะครับก็หลักพันครับลงทุนหลักพันตอนแรกครับผม
พื้นที่ที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดโรงเรือนหลายปานใดครับ
พื้นที่บ่จำเป็นต้องเยอะครับหันเฮ็ดลองเมืองที่แรกก็คือว่าพื้นที่บ่ต้องเยอะประมาณจัก3 คูณ 3 เมตรครับ
โรงเรือนควรมีลักษณะจั่งใดครับผม
ตัวเห็ดนี่ครับเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับโรงเรือนควรจะมีลักษณะเย็นโปร่งครับแต่ว่า อากาศถ่ายเทดีแต่ว่าบ่ร้อนครับบ่ร้อนเป็นหลักครับถ้าเฮาวัสดุเฮามีเองนะครับส่วนใหญ่ก็สิใช้ไม้ถ้ามีไม้ไผ่ไม้หยังอยู่แล้วก็คือ 2-3 พันครับเห็ดนางฟ้านี่ก็คือว่ามันเฮ็ดมาจากวัตถุดิบหลักก็คือขี้เลื่อยเป็นหลักนะครับ ก็คือต้องมีหัวเชื้อตัวนี้นะครับเขาเอิ้นว่าเชื้อเม็ดข้าวฟ่างตัวนี้ก็สั่งซื้อได้ น่าสิมีทุกจังหวัดครับตามฟาร์มเห็ดนะครับน่าสิมีทุกจังหวัดนะครับ แล้ว ก็คือใส่ขี้เลื่อยเป็นหลักแล้วก็มี อาหารที่มาประกอบอย่างอื่นนะครับก็คืออาจจะมี1ลำนะครับ2ผู้ไม้นะครับ3ปูนขาวนะครับ4ยิปซัมดีเกลือนะครับอันนี้คือวัตถุที่ อุปกรณ์ที่เอามาเฮ็ดครับผม อันนี้ก็คือก้อนหัวเชื้อนะครับที่หยอดเสร็จ ใหม่ๆนะครับหยอดเสร็จใหม่ๆนะครับเมื่อผ่านไปแล้ว1อาทิตย์นะครับ เชื้อมันก็จะเดินลงมานะครับสังเกตเมืองมันสิมีลักษณะสีขาวลงมานะครับ ก็ประมาณ1ส่วนนะครับ1ใน4นะครับผ่านไป1อาทิตย์พอจะมาผ่านมาได้2อาทิตย์นะครับเชื้อก็สิเดินลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ2อาทิตย์พอเขาอาทิตย์ที่3นะครับ มันก็สิเข้ามาลงประมาณ3ส่วน4นะครับ3ส่วน4คือ3อาทิตย์ พอถ้าเชื้อเดินไปได้1เดือนมันสิเต็มก้อนนะครับเต็มก้อนนี่หมายถึงว่าเต็มทั้งหมดแล้วก็เต็มมาหอดทั้งตูดน้ำนะครับกินหอดทั้งตูดน้ำคือก้อนที่สมบูรณ์พร้อมที่สิเปิดแล้วครับผมใส่เวลาประมาณ4อาทิตย์หรือ1เดือนครับ คำว่าเปิดนี่ก็คือว่าเป็นก้อนที่เชื้อเดินเต็มแล้วเฮานำไปเปิดดอกนะครับเปิดก็คือเปิดฝาตัวนี้ออกแล้วก็ให้ดอกมันออกมานะครับให้ดอกมันออกมานะครับก็เรียกว่าเป็นการเปิดดอกนะครับหลังจากที่เฮาเชื้อมันเต็มแล้วเฮาเอาไปเปิดนะครับเปิดก็คือดึงฝาตัวนี้ออกนะครับเราก็เอาไปเลี้ยงไส้สั้นไว้นะครับเฮาอาจจะต้องเลี้ยงเวลาเลี้ยงก็คือเอานอนนะครับนอนลงแบบนี้นะครับ ก้อนก็เอาเลี้ยงกันไปเลยแล้วก็เทิร์นกันขึ้นก็ได้นะครับแล้วเฮาก็รดน้ำเวลารดน้ำนี่รดด้านบนมันนะครับรดด้านบนมันบ่ให้น้ำเข้าไปในจุกตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้าไปในจุกตรงนี้มันสิเน่านะครับหลังจากพี่น้องรดน้ำไปแล้วประมาณ1อาทิตย์นะครับ เห็ดมันก็จะเริ่มแตกดอกน้อยออกมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือใส่เวลาหลังจากนี้ไปประมาณ3มื้อนะครับเห็ดมันก็สิเป็นดอกง่ายที่เราสามารถเก็บไปรับประทานได้ครับผม
เห็ดนางฟ้านี่เฮาขายกิโลละจักบาทครับผม
ทั่วไปแล้วก็ขึ้นตามพื้นที่นะครับอยู่ราคาประมาณ 70-100 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วก็สิอยู่ส่วนใหญ่ประมาณ80ครับผม80 บาท
มาถึงคำถามยอดฮิตครับปลูกหลายๆเฮาสิเอาไปขายหม่องไหนครับ
<laughs> คำถามนี่ก็ถามบ่อยนะครับก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือว่า สามารถขายได้เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเฮาเลยนะครับเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเฮาเลยเพราะว่าผมเฮ็ดมานี่ก็คือว่ามีพี่น้องไทบ้านเนี่ยเขามาซื้อตลอดนะครับนอกจากไทบ้านแล้วก็สิมีแม่ค้าอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นมารับนะครับไปแลนเพิ่นก็สิเอาไปเป็นเขาเอิ้นรถพุ่มพวงเนาะ <laughs> เป็นรถพุ่มพวงที่ขายตามหมู่บ้านเฮาแล้วก็สิมีแม่ค้าที่เพิ่นเอาไปขายตลาดก็มีครับผมก็คือตลาดค่อนข้างกว้างครับ
รายได้เป็นจังไดได้ครับ
รายได้นี่ ก็ ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเห็ดเฮาราคากิโลหนึ่งก็70-80 บาทนะครับสมมติอยู่นี่ผมก็เฉลี่ยแล้วอยู่ มื้อละนะครับ มันออกเป็นชุดนะครับออกมาชุดหนึ่งเนี่ยออกมาเป็น100 โลนะครับประมาณ100 โลของผมชุดหนึ่งอาจจะใช้เวลาเก็บประมาณจัก4 มื้อนะครับ ออกชุดหนึ่งประมาณ100 โลครับพี่น้องก็คูณเอาเด้อ
ได้หลายได้หน่อยแม่นบ่ครับ
<laughs> ครับ
100 โลต่อจักมือครับ
100 โลนี่ก็คือรอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่งจักมือครับ
รอบหนึ่งก็สิประมาณจัก10 มื้อครับ
10 มือ
10 มื้อ10 มื้อมันก็สิออกแล้วมันก็สิพักประมาณ10 มื้อแล้วก็สิออกอีกครับผม
ปาดรายได้บ่ธรรมดาตัว นอกจากขายดอกแล้วอยู่ฟาร์มเฮาขายอีหยังนะครับ
อยู่ตรงนี้ฟาร์มเฮานะครับก็สิมีก้อนหัวเชื้อนะครับก้อนหัวเชื้อที่พี่น้องสามารถเอาไปพร้อมปลูกก็คือว่าเอาไปรดน้ำแล้วก็เก็บผลผลิตได้เลยครับผม
ก้อนหนึ่งขายจักบาทครับ
ราคาก้อนละ8 บาทครับก็คือว่าสามารถส่งได้ ทั่วประเทศครับผม ของเฮาก็ยุคโควิดเนาะ <laughs> ก็มีความลำบากนะครับ อยากให้พี่น้องนะครับ มีความขยันอดทนนะครับเป็นหลักนะครับเฮ็ดอิหยังมันก็เมื่อยทุกแนวละนะครับก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกเห็ดอยากโทรมาถามแพงความหูบ่ครับ
โอ้ยินดีครับผมยินดีมากนะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้ว่าปรึกษาเริ่มตั้งแต่เฮ็ดก้อนเลยก็ได้นะครับหรือว่าปรึกษาวิธีการเลี้ยงวิธีการเพาะวิธีการปลูกนะครับยินดีให้ความรู้เท่าที่มีนี่แหละครับให้พี่น้องหมดเลยครับผม
ถ้ายินดีให้ความหูผมสิบ่เกรงใจเราได้
ครับผม
ผมขอเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ครับผมสามารถโทรมาได้นะครับ 082-141-7138 ครับอาทิตยาร้อยเอ็ดฟาร์มเห็ดหรือว่าคุณนพครับ
ในส่วนของช่องทางติดต่อทางออนไลน์มีบ่ครับ
ครับผมก็มีเพจแล้วก็ Facebook นะครับ ภาษาไทยอาทิตยาร้อยเอ็ดฟาร์มเห็ดครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
ครับผมขัอบคุณครับ
บ